สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับนี้ก็จะได้มาสรุปล่างชุดพิเศษต้อนรับปีใหม่หรือว่าวัดดวงกันนะครับ ก็งวดนี้ก็น่าจะมี2ชุดนะครับ วัดดวงกันนะครับ2ชุด เหมือนงวดที่ผ่านมาก็ได้แค่ชุดเดียวนะครับ สรุปล่างนะครับ ชุดพิเศษวัดดวงเม็ดเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ พลาดไปนะครับ หลักสิบนะครับ หลักสิบก็พลาดไปนะครับ ผมใช้เลข0มาเป็นหลักสิบนะครับ2สูตรชนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลข0ไม่มาก็ถือว่าพลาดไปนะครับ แต่หลักหน่วยนี่ก็ เดินหน้าต่อนะครับ ก็คือ2สูตรชน เลข1ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ชนเลข1ก็มา ก็คือ2สูตรนี้นะครับ ก็ชนอยู่ที่เลข1ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ก็มา6 1ก็มาตามสูตรนะครับงวดนี้จะชนกัน2ตัวนะครับ ท่านผู้ชมหลักหน่วยนะครับ แต่ก็หลักสิบก็ชนอยู่แค่ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ก็ชนอยู่ที่เลข8นะครับ ชนอยู่ที่เลข8ตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาชนอยู่ที่เลข0ก็หลุดไปนะครับ เห็นไหมครับ หลุดไปก็คือพลาดไปนะครับ ก็มาตามกันต่อครับ เป็นงวดที่9นะครับ งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ2สูตรชนแล้วมานะครับ แต่ย้อนหลังก็เขาชนแล้วก็มานะครับ แต่ก็มาสะดุดนี้งวดหนึ่งนะครับ ชนเลข7ก็ผลออก32นะครับ แล้วก็มาสะดุดนี้อีกงวดหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมางวดวันที่1ธันวาคม67ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มาชนอยู่ที่เลข0นะครับ ก็หลุดไปนะครับ แล้วงวดนี้จะมาชนอยู่ที่เลข8ตัวเดียวก็จะ เดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ที่ผม นะครับ01ก็เลข1ก็มาตามสูตรอยู่นะครับ เลข1พอเลข0นี่ก็พลาดไปนะครับ ถือว่าหลุดไปนะครับ เม็ดเดียวนะครับที่สรุปล่างชุดพิเศษวัดดวงเม็ดเดียวที่ผ่านมางวดวันที่1ธันวาคม67นี้นะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ10ล่าง2สูตรชนแล้วมา หน่วยล่าง2สูตรชนแล้วมานะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับ ก็ให้โอกาสเขาอีกงวดหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ได้แค่2ชุดนะครับ หรือว่า2เม็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาได้แค่เม็ดเดียวนะครับ วัดดวงเม็ดเดียว01นะครับ ก็ พลาดไปนะครับ พอดีผลก็ออกอยู่ที่61นะครับ มาลุ้นกันต่อครับ2สูตร2สูตร10ล่างและหน่วยล่างนะครับ10ล่างก็2สูตรชนนะครับ หน่วยล่าง2สูตรแล้วก็ชนนะครับ งวดนี้ชนแล้วจะมาหรือเปล่านะครับ สรุปล่าง ชุดพิเศษให้นะครับ ชุดพิเศษให้นะครับ ต้อนรับปีใหม่นะครับ สรุปล่างชุดพิเศษต้อนรับปีใหม่วัดดวงนะครับ น่าจะ2เม็ดนะครับ วัดดวงงวดนี้นะครับ นะครับหลัก10 2สูตรชนนะครับ2สูตรชนแล้วมานะครับงวดนี้จะมาจริงหรือเปล่านะครับ ชนอยู่ที่เลข8นะครับงวดนี้นะครับ ก็2สูตรก็คือสูตรนี้นะครับ สูตร10ล่างนะครับ2สูตรชนนะครับ และสูตรนี้นะครับ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับ10ล่างนะครับ สูตรนี้จะได้2ตัวนะครับท่านผู้ชมสูตรนี้ก็จะได้3ตัว ถ้ามาประกบจับ ชนกันก็จะมาชนอยู่ที่เลข8ตัวเดียวนะครับ2สูตรนี้นะครับ ผมก็จะวัดดวงให้นะครับ วัดดวงให้กันเลยนะครับ ก็ <coughs> หลัก10ก็จะมาชนอยู่ที่เลข8นะครับท่านผู้ชม ก็คือเลข8นะครับ ก็ได้แค่เลข8ตัวเดียวนะครับหลัก10นะครับ2สูตรชนนะครับ <coughs> น่าจะมี2ชุดนะครับวัดดวงกันนะครับงวดนี้นะครับ ก็หลักหน่วยก็จะมาชนกันนะครับ2สูตรนี้นะครับหลักหน่วยนะครับ สูตรที่1และสูตรที่2นะครับ <coughs> สถิติเขาก็เข้ามา5งวดนะครับ5งวดรวดนะครับแล้วงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่6นะครับก็จะมาชนกันแค่2ตัวนะครับสูตรนี้ได้381สูตรนี้ได้137นะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลข3กับเลข1นะครับ ก็จะได้81นะครับท่านผู้ชม81แล้วก็83นะครับ ก็วัดดวงกันเลยครับ2ชุดนี้นะครับจะมาชุดไหนนะครับ จะเห็นชุดไหนกันนะครับ สรุปล่างชุดพิเศษต้อนรับปีใหม่วัดดวง2เม็ดนะครับ งวดนี้2เม็ดนะครับ81กับ83นะครับ ก็ลองไปติดดูนะครับท่านไหนชื่นชอบนะครับ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็มีแค่2ชุดนี้นะครับท่านผู้ชม81แล้วก็83นะครับ ว่าหลัก10เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับงวดที่ผ่านมาก็ชนอยู่ที่เลข0ก็หลุดไปนะครับ หลัก10ก็หลุดไปนะครับเห็นไหมครับ ผลก็ออกอยู่ที่61นะครับ หลักหน่วยก็ยังเดินหน้าต่อนะครับ มาเลข1นะครับงวดนี้ก็มีเลข1และเลข3นะครับเลข1ก็มาแล้วนะครับเลข1ก็มาแล้ว ก็81แล้วก็83เลข3จะมาหรือเปล่านะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับ สรุปล่าง ชุดพิเศษต้อนรับปีใหม่ก็วัดดวงแค่2เม็ดนะครับ2เม็ดนะครับ81 83นะครับ งวดวันที่อะไรนะครับงวดวันที่16นะครับ16 ธันวา 67นะครับ ลองไปติดดูนะครับเผื่อโชคดีนะครับเผื่อจะได้เฮ ก่อนปีใหม่กันนะครับ ช่อง ไทย พารวยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วัดดวง 2 เม็ดนี้นะครับ 81 และ 83 นะครับ ว่าจะมาชุดไหนกันนะครับ จะได้เห็นกันหรือเปล่าภายใน 2 ชุดนี้นะครับ จะได้เห็นกันไหม ก็ต้องมาลุ้นกันครับ งวดวันที่ 16 นะครับ มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะได้เห็นกันหรือเปล่า เห็นหน้าเห็นตากันหรือเปล่า 81 และ 83 นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนวิดีโอนี้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่สนับสนุนการพนัน สิ่งผิด กฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับ ท่านไหนชื่นชอบวัดดวง ก็ รอไปลุ้นดูนะครับ ก็ได้แค่ 2 เม็ดนะครับงวดนี้นะครับ 81 และ 83 นะครับ สรุปล่างชุดพิเศษต้อนรับปีใหม่วัดดวง แค่ 2 เม็ดนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ 2 ชุดเองนะครับ ตัวเลขไม่มากนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ อื่นใดก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ท่านผู้ชมตัวเลขไม่แน่ไม่นอนนะครับ คิดว่าหลักสิบก็จะมาตรงหลักสิบก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ อาจจะมาหลักหน่วยก็ได้ หลักหน่วยก็อาจจะมา กลับมาเป็นหลักสิบก็ได้นะครับ อื่นใดก็ อย่าลืมกลับตัวก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขก็แค่ 2 ชุดนะครับ 81 และ 83 นะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ช่องแอดไทยพารวยนะครับ งวดวันที่ 16 67 นี้นะครับธันวา67 นี้นะครับ ถ้ามาตามนี้ก็น่าจะได้เฮก่อนปีใหม่ หรือว่ามาฉลองปีใหม่กันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ก็ลา เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆและ FC กันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ก็มีแค่ 2 ชุดเด่นนะครับ ก็ 81 และ 83 นะครับ ถ้า มาตามสูตรก็น่าจะเห็นน่าจะได้เฮกันนะครับ น่าจะได้เฮกัน คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ